สวัสดีนะ ชื่อเจนไง ตอนนี้เราอยู่จรัญสิบสามอะพาณิชย์ยี่สิบสี่อะมาหาเพื่อนนะ มาทำธุระนะ เห็นแต่งชุดนักศึกษาไม่ได้ไปเรียนดอกวันนี้ เอ้ย ไม่ได้โดดนะ แต่ตามตารางมันไม่มีเรียนน่ะ อยู่กับใครอยู่กับกระเทย กระเทยนอนอืดอยู่อะ แล้วก็นี่ เขากำลังนับเงินเนี่ย
ถ่ายมันเกรงใจหน้ามันได้
มันไม่เห็นชัดเท่าไหร่นี่กูนี่หน้าเต็มๆเลย เสียงโตแหลจัง อย่าคิดว่าทำเป็นอยู่เสียงเดียวนะ เสียงผู้ชายก็ทำได้นะ แต่ว่าเสียงผู้ชายมันจะไม่เข้ากับหน้ากูมากเลย
ซาร่า วิ่งเข้าไป คุณต้องเชื่อใจผม เรากำลังจะตายไปด้วยกัน
เหรอมัน
ไม่ฉันไม่เชื่อใจคุณ
แต่คุณต้องทำตามคำสั่งผม
แม่ครับ แม่ครับ แม่อย่าตายนะคะ แม่ เป็นเรื่องเป็นราวเลยอีบ้าเลย เออ แต่ถ้าเป็นในตลาดนะมันก็จะมีพวกตัวตลกอะนึกออกไหมซาลาเปาครับซาลาเปา เห็นไหม ได้ทั้งหลายเสียงเนี่ยโนบิตะก็ได้นะ โดเรมอนช่วยฉันด้วยสิ โนบิตะจ้าเราไปหาโดเรมอนกันเถอะ อืม นายเนี่ยนะ เอาของวิเศษไปเลยปะ เอานี่ไปเลยอะร่มนำวิถีดาวตก ใครเคยดูมั่งอะ หรือว่าจะเป็นเรื่องยอดนักสืบจิ๋วคนนั้นน่ะแต่กูทำเสียงคนนั้นไม่ได้นะ อ่า คนนั้นจอมแก่นไง ไม่ใช่นะ อันนั้นมันชินจังจอมแก่นต่างหากอะ บ้าไปแล้ว <laughs> Well well well.